สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองรอบเก็บตกมาฝากคุณผู้ชมกันครับหลายคนนั้นเฝ้ารออยากจะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาในเฟสแรกเฟสที่สองนั้นลงไม่ทัน ตอนนี้จะเปิดรอบเก็บตกนะครับดังนั้นฟังรายละเอียดดีๆเพื่อคุณผู้ชมนั้นจะได้เตรียมตัวได้ทันและสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ครับ ล่าสุดเนี่ยคุณกุลยาตันติเตมิตรรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ กระทรวงการคลังจะเสนอเพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองรอบเก็บตกเพื่อให้มีจำนวนผู้ใช้สิทธินั้น ครบ สิบห้า ล้านสิทธินะครับจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าปัจจุบันมีคนใช้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ย สิบสามล้านหกแสนหกหมื่นคน ดังนั้นเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วเนี่ยจะเปิดให้มีการลงทะเบียนคนละครึ่งจำนวนเนี่ยนะครับอีก หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น สิทธิ์ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือวันพุธหน้า แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งรัฐบาลสมทบให้คนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนจะมีการขยายเวลามาตรการออกไปอีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับฝ่ายนโยบายจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดเนี่ยครับการลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตกจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น สิทธิ์นั้นเนี่ยนะครับ คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ตอน หกโมงเช้าเป็นต้นไป และน่าจะมีผู้ลงทะเบียนเต็มอย่างรวดเร็วเหมือนกับในการลงทะเบียนเฟสที่สองนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายคนกังวลก็คือเรื่องของ โอ ที พี ที่ทำให้พลาดการได้สิทธิ์นะครับ ซึ่ง แล้วเงื่อนไขคุณสมบัติล่ะนะครับเงื่อนไขคุณสมบัติจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง คนที่จะลงได้คือต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ในวันที่ลงทะเบียน ไม่เป็นผู้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าบัตรคนจนเนี่ยนะครับต้องไม่ได้สิทธินั้นนะครับ ไม่ได้เป็นผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์มาจากมาตรการคนละครึ่งมาก่อน คือใครลงทะเบียนแล้วได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองเฟสนี้ลงไม่ได้แล้วนะครับ ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วแต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันและถูกตัดสิทธิ์คนที่ลงในเฟสแรกคนที่ลงในเฟสสองแล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์ไปรอบนี้ลงได้นะครับรอบนี้ลงได้ การลงทะเบียนรับสิทธินั้นจะทำอย่างไร ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ เลือกเมนูลงทะเบียน กดที่เมนูสำหรับประชาชน อ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ นะครับ ถ้าคุณ อ่านเข้าใจแล้วก็กดยอมรับ หลังจากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อยืนยันการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมกับรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ จะมีหมายเลข โอ ที พี ส่งเข้ามายังเบอร์มือถือของผู้ที่ลงทะเบียน เมื่อระบบได้รับข้อมูลแล้วให้ผู้ลงทะเบียนรอรับผลผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ หลังจากนั้นติดตั้งแอปพลิเคชัน เป๋าตังแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเงื่อนไขสำคัญหากกดรับสิทธิ์แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนั้นย้ำกันอีกครั้งคือว่าต้องไปใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนับตั้งแต่วันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าคุณได้รับสิทธิ์ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้อีกนะครับ นี่ก็เตรียมตัวเตรียมกายกันไว้นะครับสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งในรอบเก็บตกจะเกิดขึ้นเนี่ยในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คาดว่าเปิดระบบกันตั้งแต่ หกโมงเช้าเหมือนเช่นเคย ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง หรือว่าลงทะเบียนในเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สอง แล้วถูกตัดสิทธิ์กันไป เนื่องจากว่าไปใช้ ไม่ทันเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปเริ่มใช้ภายใน สิบสี่ วัน วันที่ ยี่สิบ นี้ลงได้นะครับ